สวัสดีค่ะมาพบกับเรา
สวัสดีค่ะ สองคน
สองคนในช่องน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดอีกแล้วนะคะตลาดอากาเซ่เนาะ
ชอบ คาเซ่ เซ่ใช่
อ่าตลาดตอนเย็นนะคะตลาดนัด
กัดเนื้อติด
กัดเมติดตลาดนัดเชียงตุงนะคะก็จะมีช่วงเย็นๆเนาะตลาดที่นี่แบบคนค่อนข้างเยอะมากนะคะแม้แต่ว่าจะมีช่วงเอ่อจะมีโควิดเนาะ
ก็ตาม
ใช่ก็คนค่อนข้างเยอะมากนะคะ
ก็มาซื้อของกินเนาะ
ใช่วันนี้เราจะไปดูของกินของใช้ในตลาดนี้กันนะคะว่าของกินเนาะจะไปกินอะไรดีต้องไปติดตามชมต่อนะคะไปเลยค่ะ
ไปกินของเด็ด
อุ้ยน้ำชาเย็น
ๆนี่จะบอกให้มันแปลก
ฮะ อุ้ยหมกแข้งแปลกๆเนาะ ไก่สองข้างทางนะคะคนเยอะแยะเลย เฮ้ยเขาใส่
ที่ใส่นะกินเกทำมันต้องใส่ ทำไมชอบง้อเพราะว่าทุเรียนแพง
อ๋อ <laughs> เขาไม่ชอบงอก อ๋อกำมันต้อยเนาะ อันนี้ร้านเสื้อผ้านะคะร้านเสื้อผ้า
อุ้ยหอยขายหอยก็ไม่รู้
อุ้ย ขายหอย <laughs> น้องหนูไปขายหอยมาใช่ไหม
ใช่
<laughs> ขายได้เท่าไหร่
ไม่ไม่ได้จะบอกนะ
เออว่า
ตอนเด็กที่ใหม่ไปเออไปซื้อชอบอูนะคะไปหาซื้ออูแล้วก็โตกระโดดกระโดดเข้าอะไร
ชอบ โห
ทางขยะ
โหโหโหเข้าในถังขยะ
ใช่
เพราะว่าถังขยะมันเล็กๆไง โอ้อันนี้อันนี้อันนี้อ่ะ
ဟုတ်ဟုတ်ဟုတ်ဒီမဲ့ဒီမဲ့
อันนี้ใครคือ
มาเล่าแหละ
အော်ညီမလေးခြောက်ထောင့်ငါးရာလေ
อ๋อเขายังหาอ่ะ
โอเคคำเดียวว่า
ယူရှော့ ပေးမယ်လေညီမလေးခြောက်ထောင်
ทำ
อ๋อพี่นั่งเลย
မပေးလေ
หนูจำว่านั่งเลย
ไหม มันจะรับน้ำหนักพี่ไหวไหม
เออได้
ฮะ
หนูนั่งเลย
เอ้ย นั่งได้ไหม
นั่งเลย
น้ำหนักอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร
ရတယ်လေရတယ်လေ
ขาย
ย่า
ရတယ်ရတယ်ညီမလေးရတယ် အမခံတယ်
มาชอบมูล่ะ
ခြောက်ထောင်မပေးလိုက်ခြောက်ထောင့်ငါးရာရောင်းတာနော်ခြောက်ထောင်မပေးလိုက်
เขาเพลงไงวะ
เขาเข่ง
เอาไปไปติดกันนะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเลย
ခြောက် ထောင်မပေးလိုက်
เออ
ဒီမှာတာ ချိတ် စီလေ
เอามาปักลักทั้งมา
แฮทแฮทแฮทจุดค่ะ
ปักลักสีไหนวะ
แฮทคือลุง
มีใหม่มันนะเนาะ
ไม่เนี่ย
တိုက်တိုက်ရောင်းလဲယူသမားဘယ်နှခုမှညီမလေးက
เอ้ยตัวกันนะ
ซิซี่ไหม ซิซี่ไหม
เออเอา
มาเด้อ
มอเตอร์
ซิซี่ไหม
อุ้ยธนาคาร ทดลองอะไรวะ
ตาก็ไม่จะให้
ทดลองอะไรวะ
ก็ไหนอ่ะเขา
တွေ့ကြည့်ကြလား
เขาเนี่ย วิดีโอใหญ่
อันนี้ก็คือขายก็คือ ขายคือ
เบอร์เล่าเลยตะคุ
အဲ့ဒါလားအဲ့ဒါထောင်ငါးရာဒါတစ်ထောင်
อ๋อเดี๋ยวอันนี้เฮงเฮงเฮง
ဒါငါးရာ
เฮงหนึ่งเนี่ยโอ
อันนี้เฮงนี่ฮะปากอัน้นี้เฮงฮะ
เดี๋ยวอันนี้เปิดไม่ขายกะ
ติดอ่ามายาวปะล่ะ
အော်တရားရောင်းမရဘူး
อ๋อ
อ๋อทำไมมั่มาขายหน่อยนิดหน่อยนะ
ဒါပဲ ရောင်းတယ် ရောင်းစရာမ ပါဘူးလေလား
อะเตเตอะเตเตได้มีซีก็ได้
မရှိဘူးစကြည့်ထဲမှာပဲရှိတယ်
อ๋อมีติดกันลงอ่ะ
อ๋อนิดหน่อยอ่ะอ๋อนี่ไหมคะจะทดลองให้เราดูนะ น้องหนุ่มต้องทานะ
เออพี่ใหม่ต้องคะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยเยอะไป
เยอะไป ถ่ายนิดน้อยถ่ายนิดน้อยไว้เนาะ นี่แล้ว เออนี่นะคะ เขาก็จะผลผลให้มันออกสี สีเหลืองๆเนาะ อันนี้ไม้ธนาคารแบบแท้ๆเลยเนาะ
ใช่เจ็บๆเลย
แจกแท้ๆเลยนะคะไม่ผสมอะไรนะคะเอาทาเลย
<laughs>
<laughs> แกงไม่ขายอีกเอาทาพี่ทาพี่ เอาทาทาหน้าผากอะไร
เฮ้ยไม่ออก เฮ้ยไม่ออก
เฮ้ย
มันไม่ออกทุกคนมันไม่ออกมันไม่ออกเยอะเนาะเอาคนคนทั้งนั้นน่ะ
เฮ้ยหก เอ๊ะ ไม่ดีแกมันแต่มันแหงกันกะ
เออมันแทงกันเนาะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรติดได้ปะอันนี้อันนี้อะไรอันนี้ไม่ตาอุดอ
ญาติดา
ตาเลยหน้าผากอะ
มันจะเป็นไว้ปะ
เอาไปมาเจ้ นี่เหรอเออมันออกเนาะ
เอาไว้ เออมันมาออก
มันกลมกลืนเลยเลยอ่ะ
ใช่
เออ
คือมันแทงกันเยอะ มาช่วยไปเลย
အော် သူ ကခြောက်သွားလို့ရှိရင်ထွက်လာမှာ။ညီမ လိမ့်ထားရှိသေးလား
อ๋อ
เออ
မသိဘူး။
อ๋อสิเนี่ย
ခြောက် သွားရင်အဲ့လိုမျိုးပဲလာမှာပဲ။
เออ
อ่าถ้าอันถ้าอย่างเอาเมื่อว่าถ้ามันแห้งก่อนจังที่ออกไหมวะ
อ๋อถ้ามันแห้งถึงจะออกอ๋อนี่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 
ခြောက် သွားရင် သူ ကအဝါအဝါရောင်ထွက်သွားမှာလေ
ใช่
อันนี้สรรพคุณมันมีสร้างสังหูสองถามถาม
มวยเนี่ย มวยเนี่ยมันเป็นต้นไม้มันหาตั้งแต่นี่ไงกันไปหาปลูกเอาเนาะ
อ๋อ จะขอจะอุดหนุน
อันอันนี้ก็ห้าบาท ห้าร้อยเอ้ยไม่ใช่
သူကလည်းဟာပါ
ไงอ่ะ
အော်
เอ้ย
อ๋อ
ငါရ
อันนี้อันนี้ไม่ทำไมใหญ่อ่ะ
อ๋อเป็นอัน
သူ ကကြတော့ ညံ့တယ်လေ ဒါကြတော့ကောင်းတယ်လေ
อันนี้บอกออกดิ อ๋อ
ဒါကြတော့ လည်း နည်းနည်းကောင်း
อ๋ออันนี้จ้าดี
นี่จะรี
ဒါ ဒါအကောင်းဆုံးပဲ
อันนี้จ้าปานกลาง
အော် ဒါလည်းကောင်းတယ်
อันนี้อันนี้
อ๋อมีเรียกร้อยสิบห้า
อ๋อนี่ใช่เขามีเลขให้ด้วย
เออเอาตัวนี้ก่อนเลยอยู่นอนที่ป่ะเนาะ
เออเนาะอันนี้ก็อะไรเนี่ยอันนี้เราจะไปทดลองใช้ดูนะ
ใช่แล้วเราไม่มีเอาเอาเอาบัตรทิ้งก่อนเลย
เอามาหินกันอะไรเนาะ
เอาบัตรทิ้งก่อนเลยเอาทดลองนี่เนาะอ่ะจะคู่อยู่ไหมเนาะ
အာ
อ่าเป็นแม่ค้าผลธนาคารได้แล้วเนี่ย
ใช่
แดงมาก
ลาเล่ลาเล่ตนาคายาเม
အာ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်
<laughs> อะไรอะไรอ่ะ
เอ้ยยาบียาบี
เอ้ยทานหน้าตัวเองทานหน้าตัวเอง หน้าผากหน้าผาก
หาให้เจ๊ดีกว่ามา
อีกแล้ว
ไม่อีกไม่ว่า
เออ
เมื่อกี้มันไม่ออกฤทธิ์ใช่ไหม
เอ้ยอย่าถ่ายเนี่ยเยอะขนาดนั้นดิเดี๋ยวก็อันนี้มันบ้าหรือเปล่า <laughs> นี่แล้วอันนี้มันบ้าหรือเปล่าเออเขาถามว่า
เอาเต็มเต็มหน้าเลย
เออเออเอาเลย สวยไปเนี่ย <laughs>
โดนแกล้งแล้วค่ะ
จ่ายตังค์ก่อน เอาหนึ่งอันอุดหนุนเขาหนึ่งอัน
เอออันนี้ต้องอ่านมาเก้าเก้าพันเนาะ
<laughs> โอ้โหมันก็พันได้หรอ
โอ้
แบงค์หมื่นกันเองเลย
ก็เออจ้า เขียนไว้แบงค์ ค่ะที่เอาไปสีไพ่ สีไพ่ก็กินนะ
สีไพ่อะไรจะกิน
ให้ก็กินนะ
อุ้ย
หมดแล้วเนาะ
โตโตตกใจตกคนเนาะ ไอจิหวานนะ
มั่วคมคอไม่เออ
ขอมขอมไหม อันนี้เป็นลูกอะไรไม่รู้เราไม่รู้นะคะ
ปลาปลาปลาลบพออะไร
แต่ยินดี
แต่ยินตีตากาล่ะ
อันนี้นะ
စားကောင်းပါလေညီမ လေး
ตางินตี้
แต่ยินตี
ตางินตี้
แต่ยินตีหนัก
เอาไปแค่สังกิน
ปลาโลกถามอะไร
ကျုပ်စားပါလေငပိ နဲ့တူစား
ฮะ งปีนี่สิฝนฝนจีบให้อ่ะ
รู้เรื่องไหม ต้มเอาแก
ตัวมาแกอ่ะ
อ๋อเอาต้มเอา
อ๋อคิดว่าจีบให้กินนี่ฮะ
เอาไปต้มเอาเองนะ อ๋อเราไม่รู้อันนี้อันนี้อ่ะ ตังในมันนะนี่
เอออันนี้จังไง เดี๋ยวอันอันเทมันเนาะเอาบนตัวมากินเนาะ
อ๋อข้างในจะเป็นแบบนี้
อันนั้นจังไหน อันอันนี้ต้มเสร็จแล้วใช่ไหม
นี่ข้างในจะเป็นแบบนี้
อันนี้
นี่เป็นลูกอะไรอ่ะทุกคนรู้ไหมเราไม่รู้เลยอันนี้ต้มเอาอ่ะ
นี่ต้มจะจากกันแกนอยู่
อันนี้อ๋อยังไม่ต้มนะคะอันนี้เขาแกะไว้เองเนาะ อ๋อไปดูกันหน่อย thank you โอ
น้องจับรู้ว่าให้ญ่ไม่ใหญ่
จับดูดิน้องหอมหนุ่ม ใหญ่ไหม
อันนี้ใหญ่อยู่
ใหญ่ ใหญ่ไหมใหญ่
อันนี้ใหญ่อยู่แต่มันสั้น ไม่ใหญ่ไม่เอาอ่ะ
ถามด้วยถ่ายด้วยกันเนาะ โอ้ยใหญ่มากอ่ะดูดิ
ยาวด้วยจุกแน่นอนโอ๊ย
เอ้ยเอาไปทอดกินกับหวานเนาะเอาไปปิ้งมาล่า
ไม่ทอดกินอ่ะ เออเป็นมาล่าเนาะแต่มันจะเป็นยางไก่
นี่ไม่เอาไปต้มไข่เนาะ
เออเออแต่มันจะเป็นยางไข่
ก็คือเนี่ย
สองมาค่ะปาก
สองมาทาปาก
อ๋อ
อุ้ย
สามารถอะไรอยู่กะ
เอามาวันเรือค่ะ
อุ้ยมีแค่สองลูกเอง
เฮ้ยสองลูกเอง
สองลูกก็มีสามลูกก็มีสี่ลูกก็มีเอาชอบอะไรก็เอาเลย
โอ้
อุ้ยอันนี้มัน
แม่ค้าบอกว่าเอาไหนก็เอาเลยว่ะอันเล็กก็มีอันใหญ่ก็มี
มันสั้น เอออันนี้มีสามอุ้ยอันนี้เล็ก
น้องหนูชอบใหญ่เอาใหญ่เลย
เออน้องหนูชอบใหญ่
เออชอบใหญ่ก็ใหญ่ชอบเล็กก็เล็ก
เอ้ยชอบเล็กเขาเลย แม่ค้าทำไม
ไม่ใส่
แม่ค้าหัวเราะใหญ่อะไรคิดอะไรหรือเปล่า
โอ้สี่ตัวเอาเลย
โอ้ยสิตัวอันนี้แถมใช่ไหม
เอาตัวไหน
ฮะแถมเลยอ่ะ
อันนี้ไม่ได้แถมซะหน่อย
เอาอะไรแถม
เอาไม่ได้แถมสักหน่อย
อะไรก็เอา
อ่ะสามอันถือ
สามารถได้แปดร้อย
สามอันนี้แปดร้อย
สามพันแปดร้อย
นี่
สามมัดแปดร้อยจาน
จะไปกินนี่จุกเลยนะเนี่ย เอาสามอันนะ
สองอันก็เลยกับสองอันก็คือสองอันหาปากเนี่ย
เออสองอันห้าบาท
เอาสองอันก็เลยอ่ะอุ้ยอันนี้เขาขายอะไร
โอ้โย
ปลา มีทุกอย่างปลาพุงปลาเผา
แสนใหญ่มาก
แดงใหญ่มาก
รู้สึกมะเขือนี่มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ นี่ค่ะ อืม ขายผักขายปลา นี่ค่ะ เฮ้ยแตนโบ เฮ้ยเหมาแตนโบเจกในตลาดไหมอีกนะ
หมอ
มัดกระหือ
อันไหนก็คือ
ยังสามารถขายอะไรไอ้ป่าลงฟอง
เพียงสามมัด
สีมา สีมัดหรอ
สี่มัด
อะไรไร
เอาหนุ่มๆไม่หน่อ เฮ้ยเอาหนุ่มๆไม่หน่อ
มันมันมัน
เดี๋ยวแป๊บนึง เรามาสายกันไปนะคะ ก็กะว่าตอนแรกจะมา จะมากินแพนเค้กนะคะเนาะแล้วก็ไม่ได้ชิมนะคะ หมดก่อนนะคะ เรามาสายไปนิดนึง ก็เลยให้ท่านผู้ชมนะคะ ชมตลาดตอนเย็นที่เชียงตุงนะคะ ตลาดนี้เพิ่งเปิดมาไม่นานนะคะ แต่คน เรียกว่าคนกลืนเนาะคนกลืนก็คือคนเยอะมากนะคะ อืม เขาเริ่มเก็บกันแล้วนะคะ เรามาสายแต่เราจะพาทุกคนนะคะ ไปกิน ปลาหมึกน้องคำโนมไปกินเลยนะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกย่างนะคะ ไม้ละ
หนึ่งร้อยจาน
เท่าไหร่
สองบาท
สองบาทเองนะคะ ถูกมากเราจะไปดูว่าเป็นยังไง
เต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 โนกิน
หนูกิน หนูไม่กิน
ใช่กินกินไม่ได้เพราะว่า
<laughs> หนูกิน หนูกินอะไร
ปากมันจะ <laughs> ปากมันจะพองอย่างเนี้ย
อ๋อ <laughs> น้องหนูกินแล้วปากพองนะคะ ปากพองขึ้นมาเลย แล้วก็
ยิ่งสุดยิ่งพูดไม่ชัดอีกเดี๋ยวก็มัน
<laughs> ลองกินดูนะพี่อยากรู้อะ
อ้าวไม่เอามันจะคันทั้งตัวเลยนะ
<laughs> แสดงว่าแพ้ปลาหมึกนะคะ แต่เราจะไปชิมดูว่าจะอร่อยมากน้อยแค่ไหนนะคะ ไม้ละสองบาทเองนะคะ
เฮ็ดเฮ็ดหน่อยๆไหมอะ
หมึกย่างนะคะ หมึกย่างอ๋อ
อ้าว
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ เราไปดู อันใหญ่กว่าอะไร อันน้อยกว่าอะไร
อุ้ยอันนี้มัน
อุ้ย อันนี้มึง หมึกย่างนี้มาจากประเทศไหนคะ
อันนี้เป็นอันใหญ่มัน สั่งจากกรุงเทพมา
อ๋อ สั่งจากกรุงเทพมาเลย ได้กินแล้ว
อีมาจากทะเลเลยใช่ไหม
มาจากทะเล
ไป
นี่ก็มาจากทะเลกันเหรอ
อะไร <laughs> คิดว่า
ปลาหมึกจะอยู่ในหนองน้ำเหรอ
คิดว่ามาจากน้ำขืนเชียงตุง
อ่ะไม่ก็คือค่ะ
อันนี้ไม่ครับปากไม่เห็นไม่เห็นฮะ
อันนี้ไม้ห้าปาก
อ๋อ
อันนี้ อันนี้เป็นหนวดมันเนาะ
อ๋อไม่ปากให้เสียงเหรอ
โอ้ไม้ปากมันเสี่ยงไปแล้ว
อ๋อไม่เลย
เสี่ยงไปแล้ว หมดไปแล้ว เอาเอาเอา
อันนี้เป็นหนวดมันนะ
มันเป็นหนวดมัน
อ๋อนี่เป็นหนวดกัน
อันนี้ไม้เหงหนึ่ง
อันนี้เป็นกลางมันอันนี้เป็นตั้งเดิมมัน
โอ้
อ๋อ อันนี้เราสำคัญคือ
ไม่เห็นฮะ
อันนี้ง่ายสำแปลงเลยเนาะ
นี่ค่ะ
เอาหนวดดีกว่าเนาะ
เอาหนวดก็ได้
เอาหนวดเอาทั้งหมดเลย
เอาทั้งหมด
ไม่เอาหนวดที่
หนวดพี่ก็ไม่มี นี่เซลเซลแล้ว
<laughs> ไม่ใช่แค่พูดเล่นๆเองนะโอ้ยเขาซุปน้ำอีกจังเนี่ย
อุ้ย
เป็นน้ำคาเคียว
อ๋อ
อ๋อ น้ำค่าเทีย ชดไล่ครับผมชดได้
ชอบได้ไหม กินได้
กินอะไรหรอมันจะเจียมเจียม
อ๋อ กินได้
ไม่ได้กินนานแล้วหมึกย่าง
อุ้ยสีน้ำแข็งจัง
กินทีนี้แหละ เอาสิเหมือนกันปอมเนี่ยเขากินตรงนี้
ไม่ต้องไม่ต้องไปทะเลเนาะ
อันนี้เฮงหนึ่งนะ
ไปกินที่น้ำคืนแล้ว
เอาเอาอันเฮงหนึ่งละ
เอาเอาอะไรอันครับ
อันเฮงนี่เป็นผึ่งกลางมันนะ
เจ้าเป็นกลาง
มันจังกึบกับกึบกับอยู่
เจ้า
กึบบัว
เกี่ยวกับ
กึบบัวก็นะ
คือว่า <laughs> อะไรไม่ฮะ
<laughs> เอา กี่ไม้เนี่ยเอาเอาสาม สามไม้เอาสี่ไม้เหรอ อืม ซื้อมาปันนี้ก็เขา
อันเป็นตัวหน่อยอ่ะอันปากอ่ะ
อ๋อเป็นอัน
เป็นตัว
ตัวน้อยๆอ่ะอ๋อเขาบอกตัวเล็กๆนะคะอันอันละพันจาร์ดเนาะ
ตัวอ่อนๆนั่นนะ
คิดว่าทั้งหมดพันจาร์ด
ร้อยจาน
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่
ร้อยหนึ่งร้อยถ้าพัน
ร้อยจาน
พันร้อยร้อย
จานได้
ร้อยจานร้อยจาน
จาร์ดเออพูดผิดนะคะ คิดว่าทั้งหมดร้อยร้อยจาร์ดนะคะร้อยจาร์ดนี่สองบาทเองเนาะ
ใช่สองบาทแต่อันนี้ห้าร้อยจานก็ประมาณ
โอ้
อุ้ยนะ
สิบบาท
สิบบาทเนาะ
เออประมาณสิบบาท อืม ประมาณสิบบาท
อุ้ยมีหนังกันในนอ อ๋ออันนั้นมันเลื่อนเลี่ยนๆกันเลยนอนนั่นแหละ
กลับเลย ใช่ใช่
เฮ้ยอันนี้อะไรอะ
อันนี้ปลา
ปลาเผาต้มยำ
ปลาเผาต้มยำ
มีปลาเผาต้มยำกะเพรา
วันนั้นไงวันนั้นเรามาไงปลาเผาเขาย้ายมาตรงนี้เนาะ
คนหลวงเขาไม่ขายอ่ะเนาะโอ้เขาขายอยู่
เออใช่เขามาขายตรงนี้แล้วขายตรงนี้แล้วนะ
เฮ้ย
ขายตรงหนองคำตรงใกล้ๆไฟแดงนะ
เป็นปันขายตั้งเลยอะ
ตั้งเหนือเป็นมันเกียบกาวอะเป็นเฮ็ดอันนั้นนะ เป็นเฮ็ดตีไปแล้วเปิ้นปันขายอะ
ขายในตัวนะ
เจ้า
อุ้ยมาขายอะไรถึง
ใครมาขายก่อนเลยอะ
ฮะ
ใครมาขายก่อนเลยอะ
เจ้า
ตัวจะไม่กันมัน
เปิ้นเก็บกาขายครับ
จะขายของอ่ะ
อันนี้เองครับ เอาอะไรครับ ทำไม
ยังไม่ไปกินที่ที่ของนะคะเขากินบ่อย
ถ้าว่าขยะให้หมูสับ
เขากินบ่อย มันทันมันไม่ทันมันมันนั่น
ซุปไว้เหรอ
ตัวใหญ่มากเลย หมึกย่างจากกรุงเทพเลยไม่ต้องไปแล้ว
ไม่ต้องไปกรุงเทพแล้ว
ซุปอีกเนาะ อุ้ยซุปมันเหลืองๆนะเนี่ย
แน่นอนอันนี้
โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปรอกินกันนะคะว่าจะอร่อยนะคะ อุ้ยจื้อเด้สั่งมานี่สั่งมาเป็นหลอบอะว่าจื้อนี่
มาเป็นแพ็คเหรอ
มาเป็นแพ็คอะว่าอ๋อมาเป็นแพ็คเป็นแพ็ค อ๋อ
มันเป็นกระสอบกระสอบใหญ่
แสดงว่าแสดงว่าต้องส่งมาเยอะเนาะ
ๆเจ้า
อ๋อ จะต้องส่งมาเยอะนะคะเพราะว่าไม่นั้นไม่ทันเนาะ
ว่า
เนาะไม่น่าทันขาย
ต้องขายทุกวันอย่างนี้
ขายทุกวันฮะ
อืม อุ้ยหืม ยัง
สั่งว่ามันที่สด
เอ้ยน้ำจิ้มนี่เป็นน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มสามรสครับ
อ๋อน้ำจิ้มสามรส
เฮ้ยเสียงอ่ะ
ขอรสเดียวได้ไหม
ฮะ
ขอน้ำจิ้มรสเดียวได้ไหม
รสเดียวไม่มี
รสเดียวไม่มี
รสเร็วรสเร็วไม่ต้องใส่คืออะไรไม่ต้องใส่อะไรกันแค่พริกอย่างเดียวไงรสเร็วใช่
เออรสเดียว <laughs> ไปทำเองดีกว่าไป ที่นี่ของขายกินเยอะมากนะคะ
ใช่ใช่
เขาย้ายมาจากข้างบนเนาะอยู่ตรงติดกับไฟแดงเลยนะคะ นี่ถ้ามาก็มาแถวตลาดเมลติดเนาะตลาดอากาเซ่
ใช่ติด
จิ้มสามรสให้เราแล้วนะคะ อ๋อใส่ถุงนะอินเดีย นี่ค่ะ ไปนะคะเราไปกินกันที่บ้านนะคะว่า จะอร่อยถ้าไม่อร่อยเอากลับมาคืนนะ <laughs> พูดเล่นนะ
เตียนนี่มันอุ้ยมัน
นี่นะคะเราก็ซื้อปลาหมึกมากินที่บ้านนะคะ
ว่าคือ หามาเป็นไหนซื้อ
ใช่ไหม
หามัดว่ะสมมืออู้ซื้อทางซิมัดว่ะเตียนนี่นะ
อืม เหมือนได้ไปกรุงเทพแล้วนะ
เตียนนี่เอา มัดกัน
อร่อยอ่ะ
หมักไว้
ชิมไม่น้อยกัน
เขาขนาดนั้นช่วยมาถ่ายละ
เออก็ก็ภาษาที่โอนโอนมาทางที่โอนมาก็คือ
อืม
สองกลม
อะไรแต่นะเขามี
อร่อยมาก
เขาไปถ่ายที่เหลือมัน
เหมือนเรา
ไล่วะ
เหมือนเราอยู่กรุงเทพเลยตอนนี้ ไม่กินปลาหมึกนะฮะ อันนี้ปลาหมึกน่าจะแบบสดอยู่นะกรุบกรับกรุบกรับเลย
แล้วว่ามันมาว่ะที่สองมาเหมือนไอ้ โอนมากัน
สดจากกรุงเทพเลยนะคะซื้อซื้อมาที่เขาซื้อแล้วก็สั่งมาเนาะ
เอาความบ้ามันเข้ามา
อร่อยอ่ะ มีโอกาสหน้าไปซื้ออีกเนาะแต่น้องหอมหนูไม่กินนะคะไม่กินนะ ไม่กินอินน้อยก็ไม่กินหรอก อร่อยอ่ะขอชิมอันไม้ไม้ละเหียงนะ
มันหลอดว่าที่โหลใส่นี่ขัดจองว่าเออตรงนั้นของมา
ว่ามันเป็นยังไงเนาะ ไม่กินอันนี้ก็ได้ โหมันมีป๊อตน้อยเนี่ย
ตรงนั้นใช้เต้าออกไล่เลยเนาะ
ครอบก็เลย
อืม
มาไหม
เอาด้วยแหละ
อันเนี้ยหน่อย
ไม่เอา
ร้านก่อไล่บุกก่อไล่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่หัวหน่อไม้
เดี๋ยวกัน
มีเท่าว่าบาเกือทางนั้นตรงนั้น
มาเถอะ
โอ้ย
อร่อย
ปูเป็นไอเตยมือสอง
หาเสีย
อร่อยมาก
มาอย่างกับพอเต
มาไหม
มาไหนเกียมมา
อีนั่น
เยี่ยมมา
อุ้มมือสองมามันมา
มีแล้วมีอะไรเหรอ
เหรอ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์และกด
ไอ้มือสองมา
subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะวันนี้
อุ้มมาว่าซ้ำว่าแต่อัน ถ้าว่าอันอยู่ว่าหลอกโกเขาก็บอกอ่ะ
ไม่ได้กินแพนเค้กนะคะแต่กิน ปลาหมึกแทนนะคะอร่อยจริงนะคะก็อย่าลืมไปอุดหนุนพี่เขาด้วยนะคะถ้าผ่านไปทางโน้นนะโอเคลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กูแล้วมีเตียนนั่นแน่เขาอุ้มแล้วมีเตียนนะ
บ๊ายบาย